สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ วันนี้กาญจะมาชวนเพื่อนๆทำกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวค่ะ วันนี้กาญจะชวนเพื่อนๆทำปีกไก่ทอดเกลือสมุนไพรกรอบจ้า ส่วนผสมปีกกลางไก่กาญจะใช้ครึ่งกิโลกรัมอะค่ะ แล้วก็กาญก็จะใช้ตะไคร้นะคะ ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูด อันนี้เป็นใบมะกรูดนะคะ แต่มันงาม แล้วก็จะมีตัวแป้งทอดกรอบนะคะ ไปค่ะ วิธีการทำเป็นยังไงตามกันไปชมเลยจ้า กาญจะ เอาไก่มาทิ่มก่อนนะคะ นี่ค่ะ การใช้ไม้จิ้มฟัน เพราะการลองใช้ส้อมดูแล้วส้อมมันทิ่มยาก ไม้จิ้มฟันดีกว่า ทิ่ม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 เนี่ยค่ะ ทิ่มง่ายกว่าเยอะ เอ้ยไม่ใช่ เขาไม่ได้เรียกไม้จิ้มฟัน โอ้ ไม้เสียบลูกชิ้น <laughs> ก็ทิ่ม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 อะค่ะ เพื่อให้พอเวลาเราหมักอะตัวน้ำซอสอะค่ะ มันจะซึมเข้าไปในเนื้อค่ะ ทิ่มพอเป็นพิธีอะค่ะ ทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ทานเองที่บ้าน ลูกๆมาปาร์ตี้ เพื่อนๆลูกมาอย่างเงี้ย ทำให้เด็กๆทานกันนะคะ โอ้ยทานง่ายทานสะดวกเลยค่ะ กับข้าวเหนียวกับข้าวสวย โหได้หมดเลยค่ะ เด็กๆชอบมาก เดี๋ยวกาญจะหลอกให้เด็กๆกินตะไคร้กันแบบที่ว่าไม่รู้เลยว่าคือตะไคร้ การจะทำยังไงนั้นติดตามชมได้ด้วยนะจ๊ะ สมุนไพรไทยนะคะ ดีต่อสุขภาพนี่นะคะ ของกาญก็จิ้มพรุนๆไว้นะคะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากการจิ้มไก่ทั่วถึงกันหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ ไก่ครึ่งกิโลกรัม กาญก็จะใส่เกลือช้อนชานะคะ แล้วกาญก็จะใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ เท่านี้ค่ะ เครื่องปรุง หลังจากนั้นเราก็ใช้มือที่แสนสะอาดผ่านการล้างมาเรียบร้อยนะคะ ขยำคลุกเคล้าค่ะ ขยำให้เกลือมันละลายนะคะ กาญจะเพิ่มน้ำตาลทรายนะคะ ตัดรสเค็ม การชิมแล้วรู้สึกว่ามันรสมันจัดไป นี่ขยำขยำให้น้ำตาลมันละลายนะคะ น้ำตาลกับเกลือ หลังจากการขยำจนส่วนผสมเข้ากันหมดทุกส่วนแล้วนะคะ กาญก็จะเอาตัวไก่เนี่ยค่ะ ไปหมักไว้ในตู้เย็นนะคะ ครึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากเราเอาไก่ไปหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ มาหั่นตะไคร้กันค่ะ <laughs> โดยที่กาญจะ หั่นตะไคร้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ซอยค่ะ ซอยให้บาง ต้องให้บางเลยนะคะ พอเวลาไปทอดแล้วมันจะได้กรอบๆ เด็กๆก็จะได้กินอร่อยๆ เป็นการหลอกเด็กให้กินผัก ให้กินสมุนไพรไทย เนี่ยค่ะ ผมก็จะหั่นลักษณะแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรหั่นแฉลบแฉลบหั่นเฉียงๆอะค่ะ ชิ้นมันจะได้ใหญ่หน่อย มันจะพอเวลาไปทอดแล้วมันจะได้ไม่เป็นฝอยเกินนะคะเนี่ยค่ะ ตะไคร้นี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ จะใช้กี่ต้นของการใช้ประมาณ3ต้นนะคะ ตะไคร้กันต้นใหญ่ เสร็จแล้วกันก็จะมาหั่นใบมะกรูดกันค่ะนะคะ ใบมะกรูดกันก็จะฉีก เอาเส้นกลางออกนะคะ อันนี้ เพิ่มความหอม ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะ ใบมะกรูด กันว่ามันจะออกขมๆ เดี๋ยว เพื่อสะดวกต่อการหั่นนะคะ ก็หั่นเลยจ้า ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ นี่นะคะ หน้าตาตะไคร้ที่การหั่นไว้นะคะตะไคร้กับใบมะกรูด มันก็ยังเป็นซ้อนๆอยู่นะคะ การก็จะมากระจายเขาออกค่ะ ผสมคลุกเคล้าไปรวมกันกับใบมะกรูดเลยนะคะ กระจายกระจายเขาออกนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นชิ้นๆน่ะ คือเด็กๆไม่กินแน่นอน เดี๋ยวหลอกเด็กไม่สำเร็จ <laughs> ก็ เป็นเหมือนเป็นก้าน ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ กระจายกระจายมันแตกตัว เสร็จแล้วทีเนี้ย เราจะมาทำขั้นตอนต่อไปกัน การจะเอาตะไคร้เนี่ยค่ะ กับใบมะกรูดการจะเอาคลุกแป้งนะคะ แต่ทีเนี้ยมันแห้งไป การก็จะพรมน้ำลงไปหน่อยนะคะ ให้มันมีความเปียกๆ พอเวลาโรยแป้งไปแล้วมันจะได้ติดประมาณนี้ค่ะ แล้วขยำขยำให้มันเข้า มันจะมีความเปียกๆ เสร็จแล้วการก็จะใช้แป้งทอดกรอบนะคะ การจะใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ มันมีรสชาติอยู่ในตัวของแล้ว อยู่แล้วอะค่ะ เด็กๆชอบ ลูกบ้านการชอบ ประมาณ2ช้อนโต๊ะ เนี่ยค่ะ โรยไปเลยค่ะ แล้วลองเคล้าดูก่อนนะคะ เราก็จะได้สมุนไพรกรอบๆไว้ให้เด็กๆทานกันแล้ว โอ้ยทานเพลินเลยแหละ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเลย เดี๋ยวให้เขาทานกันก่อนแล้วเราค่อยมาเฉลยทีหลังว่ามันคือตะไคร้นะลูก นี่เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ คลุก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 ให้ทั่วๆกันนะคะ ไม่ต้องเป็นแป้งเปียกนะคะ เป็นแป้งแบบแป้งก็ไม่ได้แห้งมาก ไก่ของการก็หมักครบ 30 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเอาไปทอดกันนะคะ โดยที่การจะนี่เลยค่ะ ใช้แป้งแห้งนะคะ ใช้แป้งแห้ง การจะใช้คลุกอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ไก่เนี่ยค่ะ ลงไปคลุก คลุกให้ทั่วๆนะคะ ไม่ต้องคลุกหนานะคะเพื่อนๆ คลุกบางๆ เนี่ยนะคะ ไปจากนั้นเราเอาไก่ที่เราคลุกแป้งแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะเอาไปทอดกันจ้า เรามาทำการทอดไก่กันนะคะ นี่เลยใส่น้ำมันค่ะ นะคะแล้วก็รอจนกว่าน้ำมันร้อนนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะเราก็ลดเหลือไฟกลางนะคะเราจะใช้ไฟกลางในการทอดนะคะนี่เลยเอาไก่เราลงทอดเลยจ้า ใช้ไฟกลางๆในการทอดนะคะถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงเกินไปอะค่ะ ตัวไก่อะค่ะมันจะไหม้ก่อนสุกนะคะ หนังเหลืองประมาณนี้ค่ะเริ่มกลับ เราจะคอยพลิกไปพลิกมานะคะเพื่อให้ไก่มันสุกเหลืองทั้งชิ้นนะคะ สีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสีมันจะได้เสมอกันทั้งชิ้นทั่วทั้งชิ้น แต่ต้องใช้ไฟกลางๆนะคะใจเย็นๆค่อยๆทอดค่ะ นี่นะคะการทอดมาสักพักแล้วค่ะไก่ก็จะเริ่มมีสีเหลืองขึ้นอย่างนี้นะคะ การก็จะตักไก่ขึ้นนะคะนี่เลย สีสวยไหมคะเพื่อนๆ นี่เลยจ้า ไก่ทอดเกลือ เดี๋ยวการทอดต่อให้เสร็จนะคะ หลังจากทอดไก่เสร็จแล้วนี่เลยค่ะ ไฮไลท์ของเรา เรามาทอดสมุนไพรกันดีกว่า ค่ะเราจะใส่สมุนไพรของเราลงไปนะคะ บีบกระจายเขาออกจากกันนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงนะคะ เนี่ยค่ะเริ่มกรอบแล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ยแหละค่ะประมาณนี้นะคะ เหมือนกับเราเจียว กระเทียมเจียวค่ะ กรอบประมาณนี้เอาขึ้นเลยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดช้ากว่านี้แล้วเดี๋ยว สีมันจะเข้มมากเกินไป1 2 3โอเค ได้เลยจ้า กาญจะพักให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันจ้า เสร็จแล้วค่ะ ไก่ทอดเกลือสมุนไพรกรอบๆไปเลยจ้า ไก่ก็กรอบสมุนไพรก็กรอบนะคะ กับข้าวลูกวันนี้อีกแล้ว ง่ายๆจ้า ลองทำทานกันดูนะคะ กรอบๆกันไปเลยจ้า ทำง่ายมากๆเลยนะคะ นี่ไง ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กาญกันด้วยนะคะ กับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูก กับข้าวทุกคนในครอบครัวจ้า เคล็ดลับง่ายๆ เทคนิคง่ายๆ กับข้าวง่ายๆ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ไก่ทอดกาญกรอบๆเลย เราจะมาดูกันซิว่ามันสุกถึงข้างในไหม นี่นะคะเพื่อนๆ ข้างนอกกรอบนะคะ แต่ข้างในยังฉ่ำๆอยู่เลยจ้า เห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่เลย สามารถทานคู่กับน้ำจิ้มไก่หรือซอสพริกซอสมะเขือเทศแล้วแต่จัดเลยค่ะ แต่ถ้ากาญชอบกินก็จะชอบกินกับไอ้นี่ ไม่น้ำจิ้มแจ่วก็ซีฟู้ดแซ่บๆไปเลยอะค่ะ ทานคู่กับสมุนไพรกรอบๆนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ลองให้เด็กมากินผักกินสมุนไพรกันแบบง่ายๆคล่องๆ ไม่ต้องกล้ำกลืนฝืนทน นี่ทานเพลิดทานเพลินค่ะ เดี๋ยวก็ลองชิมไก่ก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง โอ้ย พูดแล้วก็น้ำลายหก มันกรอบนอกนุ่มในนะคะเพื่อนๆ รสชาติกำลังดีเลยค่ะ ไม่เค็มเกินไป แต่อย่างอีกแล้วค่ะ เผื่อรสชาติเนี้ย เดี๋ยวขอเคี้ยวหมดก่อน แล้วแต่เพื่อนๆเลยอะค่ะ เพื่อนๆจะได้รสชาติ อยากได้รสชาติแบบไหน เค็มไปมากไปน้อยไปอย่างเงี้ยค่ะ สามารถปรับได้เลยค่ะ โดยการเติมเครื่องปรุงก่อนนะคะ น้อยๆ แล้วก็ใช้นิ้วอะค่ะ จิ้มแตะลิ้น เป็นวิธีการชิมง่ายๆ ค่ะ